นี่คือสมชาย เขาทำงานเป็นตำรวจ และเขาก็ชอบศึกษาเกี่ยวกับความปลอดภัย และสิ่งที่เขาหาอยู่ก็คือป้ายไฟหยุดตรวจที่รองรับต่อทุกความต้องการของเขา เขาเลื่อนหาร้านค้ามากมาย จนในที่สุด เขาก็ได้เจอร้านที่เขาตามหามาแสนนาน ร้านนั้นคือ ร้านไทยจราจรครบเครื่องทุกเรื่องเกี่ยวกับงานจราจร รองรับทุกความต้องการของคุณแบบ 100%รูปแบบป้ายไฟหยุดตรวจที่คุณต้องการ เราออกแบบให้ฟรี สามารถเปลี่ยนหน้าป้ายได้ตามใจคุณยังไม่พอ เรามีบริการส่งฟรีในเขตกรุงเทพและปริมณฑลไม่ต้องห่วง เรามีประกันสินค้ามากถึง 1 ปีเต็ม หรือหากคุณไม่แน่ใจ คุณสามารถโทรเข้ามาสอบถามเราได้ทุกเรื่องที่เบอร์ 021147006 หรือศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.trafficthai.com ทุกเรื่องจราจรไว้ใจเราร้านไทยจราจร
ถ้าอยากเพิ่มความปลอดภัยแบบจับต้องได้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารของร้านไทยจราจรนะคะ